สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรนะฮะ วันนี้เราจะมาทำตัวล็อก อ่า ต้องบอกต้องเกริ่นนำก่อนว่า Super X กับ Super XX Series นะ โครงพวกเนี้ย มีจุดด้อยคือตรงเนี้ย ฝาหน้ากับฝาหลัง หลุดง่าย วิ่งบ่อยๆกระแทกบ่อยๆหลุดนะฮะ หลุดง่ายมาก ฉะนั้นเราจะหาวิธีมาดามกันนะครับ ดามยังไงให้ฝาหลุด ยากนะฮะ วิธีดามฝาครอบนะฮะ ทั้งหน้าหลังเลย ทำไม่ยาก ทำอย่างไรไปดูกัน อันดับแรกนะครับ ก็เราจะมาทำด้านหลังก่อนนะฮะ ก็คือเราจะมาโครงด้วย ตัวบูทนะครับ บูทขนาดไหนก็ได้นะครับ กด หย่อนไปที่ร่องนี้ ตรงนี้จะเป็นจุดมาร์กนะ แล้วก็เอา สว่าน หนึ่งจุดแปด มิล เสียบเข้าไปที่รู นี้ ฮะ พอเสียบเสร็จปุ๊บก็ทำการปั่น เพื่อเจาะ นะครับ หลังเจาะเรียบร้อยแล้วนะฮะ จะได้รูประมาณนี้นะ นี่นะครับ ก็ในขั้นตอนต่อไปก็ไม่มีอะไรมาก เราจะตัด ในส่วนของเจาะรูไปก่อน เราก็จะมาใช้ตัว ไม้ติมนะฮะ หรือจะเป็น อ่า เป็น เอฟ อาร์ พี หรือไฮเกรดตัวไหนก็ได้ ขอ ให้มีสองรูตำแหน่งประมาณนี้ นะครับ เราก็จะทำการตัดนะฮะ ตัดออกไปเลยนะครับ ก็ถ้าตัดออกไปก็จะเป็น ประมาณนี้นะฮะ เราใช้แค่สองรูนี้พอ ทำไงต่อก็คือเอา เห็นว่าส่วนนี้มันเป็นส่วนล็อกใช่ไหม เราก็จะใช้ ตะไบ ตะไบจากจุด ตรงรูนี้นะฮะ ขัดขัดขัดไปเรื่อยๆ มันก็จะออกมาเป็นทรง แบบนี้ นะฮะ ทรงนี้เลย แล้วก็เทียบกันนะครับ ทรงจะประมาณอย่างเงี้ย นะฮะ โอเค ต่อมา ทำไงต่อ ก็ เราจะย้อนกลับมาที่ตัวโครงอีกรอบนึง เราจะใช้เสา เอ่อ ใช้น็อตเนี่ย ประมาณ น่าจะ สิบ น่าจะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า มิลนะฮะ สิบห้า หรือ สิบแปด เนี่ยแหละ ทำยังไงก็ไขเข้ารูตรงนี้ นะครับ ไขไปเลย รูที่เราเจาะนะฮะ อ่า เสร็จ ยังดึงได้ไหม ผมว่ายังดึงได้นะ ดึงออกได้นะครับ แต่ติดนิดนึง แต่ทางที่ดีถ้าอยากดึงออกทั้งหมดก็ ไข ไขน็อตออกมาง่ายกว่า นะฮะ แล้วทำไงต่อก็เอาบูท บูทสองท่อนนะครับ แล้วก็บูทสามมิลนะฮะ ยัดไปนะครับ มันจะพอดีกับตัว ขอบ ฝา ของ ฝาครอบ ทีนี้เราก็ใส่ตัวกันคายไปหนึ่งชั้น แล้วก็ใส่ตัวกันชนที่เราตัดนะฮะ ครอบพอดี นี่นะฮะ จุดสังเกตอีกนิดนึงก็คือว่าสมมุติถ้าเราตะไบไป อ่า ถ้าตะไบแล้วหลังจากที่เราตัดตัวกันชนยาวนะ ถ้าตะไบแล้วปรากฏว่า เออ มันยัง มันติดตรงเนี้ย ติดฝาตรงนี้นะ คุณก็แค่ ระบายหางให้มันสั้นลงแค่นั้นแหละ ค่อยแล้วก็เกลี่ยไปเรื่อยๆ จุดส่วนที่เป็นโค้งตรงนี้ โค้งของฝาครอบเนี่ย นะฮะ ต้องอย่าให้ตัวขอบขอบกันชนมันติดเป๊ะๆนะ ต้องเอาให้แบบว่าใกล้เคียงที่สุดอะ ไม่ให้มันติดเยอะไป เพราะว่าไม่งั้น มันจะเอียงอย่างเงี้ย มันจะไม่ดันส่วนของฝาครอบนะครับ จากนั้นทำไงต่อนะฮะ ก็ ใส่ ใส่กันคายนะฮะ สำหรับคนที่จะใช้น็อตธรรมดาที่ไม่ใช่ล็อกนัทนะฮะ แต่ถ้าเคยจะ ใช้ล็อกนัทก็ใช้ล็อกนัทหมุนได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นจุดขันน็อตที่ปกตินะครับ ไม่มีอะไร นี่เดี๋ยวผมขันให้เสร็จเลยละกัน มันขันยากนิดนึงนะฮะ พอขันได้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะกดกับตัว ไอ้ ฝาครอบพอดีเลยนะฮะ ทีนี้ก็หมดปัญหาเรื่องที่ว่าฝาครอบหลุดตอนเล่นนานๆ เล่นบ่อยๆ หรือว่าเวลามันกระแทกเยอะๆนะฮะ ฝาครอบจะชอบหลุดง่ายนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยระดับหนึ่งนะครับ เอาล่ะด้านนี้ ด้านฝาครอบด้านนี้ทำยังไง อันนี้ผมเจาะไปแล้วนะ สิ่งแรกที่ต้องเตรียมคือ เป็นแกนโลถ้วย ใส่เข้าไป ที่ริมสุดขอบตรงนี้ นะครับ มันจะประมาณนี้นะ แล้วทำไงต่อก็ใช้ตัว สว่าน สองจุดแปด มิลนะครับ สองจุดแปด มิลเป็นสว่านที่ อ่า ทำให้น็อตขันได้นะฮะ เป็นเกลียว ถ้าสองมิลมันจะแบบไม่ต้องขันน็อตเลยเจาะทะลุเลยนะฮะ ก็จิ้มเข้าไปอย่างนี้นะ เนี่ย แล้วก็หมุนนะครับ หมุน หมุนเข้าไปนะฮะ หมุนเรื่อยๆจะได้ รูตรงนี้ ตำแหน่งรูข้างล่างจะอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้ ควรจะกะเอาอย่างนี้แล้วหมุนเอาก็ได้ แต่จะกะยากนะครับ ผมบอกไว้ก่อน กะแบบผมง่ายสุด จากที่ลองแล้ว ทำไงต่อก็เหมือนเดิม ใช้น็อตยาวนะฮะ ขันเข้าไป โอเค สุดแล้ว จะได้ประมาณนี้ แล้วทำไงต่อ ก็ ตัวนี้เอาล็อกนัท ขันได้เลย นะครับ ตัวด้วยความกว้างของล็อกนัทนะฮะ มันจะไปกดฝาพอดีเลยนะฮะ ทีนี้อ่ะ ผมลอง นี่นะ กดดึงออกแล้ว ดันไม่ออก แต่ถ้าตรงนี้ออกเลย เห็นไหม อันนี้ก็คงไม่ต้องหรอกเนาะ เพราะว่ามันกดอยู่แล้ว ดึงไม่ออกแน่นอน สบายใจเรื่องฝาหลุดได้นะฮะ จุดด้อยของโครง Super X กับ XX อีกจุดหนึ่งนะฮะ ฝาครอบหลุดง่ายนะฮะ โอเค สำหรับ ใครที่สงสัยว่าถ้า อย่างเงี้ยพี่ ผมไปกดดันอย่างเงี้ย ใส่ฐานได้ไหม ใส่ได้ นี่คือฐาน จี พี ชาร์จ จี พี ที่ ก้อนหนามาก หนากว่าฟูจิสึ นะฮะ เห็นไหมครับ ใส่ได้นะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ หวังจะเป็นประโยชน์สำหรับสาวก Super X และ XX ทั้งหลายแหล่ นะครับ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ สนับสนุนค่าไหลก็ช่วยดูโฆษณาผมท้ายคลิปต้นคลิปหรือจะสมัครเป็นสมาชิกก็ได้นะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ